ปลั๊กหลุดทุกคน เห็นไหมว่าผมอ่ะก็จะแห้งแล้วอ่ะตรงนี้เราก็จะพยายามเก็บพอเข้าไป สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ PORCH แล้วใน PORCHMAKEUP นะคะวันนี้ค่ะทุกคนเราจะมาคุยถึงเรื่องเส้นผมกันเห็นไหมว่าช่วงนี้ผมพอชยาวมากเนาะเพราะพอไม่ได้ตัดผมเลยตั้งแต่ช่วงโควิดทุกคนอยากลองไว้ผมยาวด้วยแล้วก็เออรู้สึกว่าเออช่วงนี้ยังไม่อยากเข้าร้านตัดผมเท่าไหร่เนาะแต่ก็พอเราเริ่มผมยาวเราก็จะเริ่มเห็นปัญหามากขึ้นนะเช่นการที่เออผมร่วงแล้วมันเห็นชัดมากขึ้นเพราะตอนเราผมสั้นเราก็อาจจะไม่ได้เห็นผมชัดขนาดนั้นนะคะทุกคนแล้วก็ผมที่ไดร์แห้งช้ามากขึ้นก็คือพอผมมันเริ่มยาวแล้วเราเข้าใจผู้หญิงแล้วว่าทำไมบางคนเขาขี้เกียจสระผมเพราะว่ามันเป่าผมนานอะไรเงี้ยพอผมเราเริ่มยาวแค่นี้ทุกคนมันก็เริ่มไดร์ผมช้ามากขึ้นนะครับทุกคนแล้วก็เรื่องของการเซ็ตผมก็เซ็ตยากมากขึ้นเพราะผมมันเริ่มยาวมันก็มันก็จัดทรงยากมากขึ้นนะครับทุกคนวันนี้นะครับเขาก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลเส้นผมในช่วงเวลาที่ผมยาวว่าทำยังไงเซ็ตผมยังไงในเวลาที่เราผมยาวแบบนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนอยากรู้ว่าเป็นไงก็ไปชมกันเลยมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำของการเซ็ตผมกันเนาะก็อันดับแรกนะคะพอเราผมยาวใช่ไหมทุกคนผมเรามันก็จะมีความแบบว่าแห้งช้ามากขึ้นนะครับแต่ว่าพอก็มีตัวช่วยตัวหนึ่งที่มันทำให้ผมพอได้ผมแห้งเร็วมากขึ้นเพราะปกติเราใช้ไดร์เป่าผมธรรมดาที่เป็นแบบไดร์ no name เลยทุกคนไดร์ที่แบบซื้อมาจากแบบแม่สายอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ค่อนข้างที่จะไดร์ได้ดีแหละนะแต่ว่ารู้สึกว่าผมมันก็แห้งช้าแล้วประกอบกับไอตัวที่มันเป็นแบบตัวอย่างเงี้ยมันหลุดมันหลุดง่ายจนแบบเรารำคาญเราเอาแบบว่าตัวกระดาษมาหนีบก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ชอบหลุดใช่ไหมตอนนี้พอก็เลยเปลี่ยนไดร์ใหม่ทุกคนมาเป็นตัวนี้เลยครับเป็นของ LESASHA เนาะตัว Bio Ceramic Hair Dryer ตัวนี้นะครับทุกคนเป็นสีแดงตัวนี้เนาะก็มันจะมีความแบบพอชอบตรงที่เขาดูมีลักษณะความเป็นแบบมินิมอลแล้วก็พับเก็บง่ายทุกคนตัวนี้ตรงนี้ของเขาก็ถอดออกได้นะอย่างนี้เนาะแล้วก็เขาก็จะพับเก็บอย่างนี้ทุกคนก็คือมันพกพาเขาได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแต่อันนี้พอเสียบกับปลั๊กสามตาอยู่เนาะตัวนี้ตั้งแต่ได้มาทุกคนรู้สึกว่าชีวิตดีมากรู้สึกว่าเป่าผมเร็วขึ้นมากเลยเพราะว่าขนาดผมเรายาวเรายังรู้สึกว่าเราเป่าผมได้แห้งเร็วมากขึ้นอ่ะแล้วกับผมผู้ชายที่สั้นกว่านี้มันก็จะยิ่งแห้งเร็วไปยิ่งกว่านี้อีกนะครับทุกคนต้องบอกก่อนว่าพอหาข้อมูลเจ้าตัวนี้มาทุกคนเขาบอกว่าตัวนี้มันจะมีเป็น bio ceramic ใช่ไหมครับทุกคน
เพิ่มเติมนะครับทุกคนเจ้าตัว Bio Ceramic นะครับเขาจะอยู่ด้านในของไดร์ตัวนี้นะครับทุกคนจะเป็นสีดำๆเห็นไหมทุกคนที่เป็นตารางรังผึ้งอย่างนี้นะครับเจ้าตัว Bio Ceramic นะครับทุกคนเมื่อเขาโดนความร้อนนะครับเขาจะปล่อยกระแสอินฟราเรดออกมาที่จะทำให้ผมของเรานะครับแห้งเร็วมากขึ้นแล้วก็ยังรักษาความชุ่มชื้นของภายในของเส้นผมของเราเอาไว้อยู่ด้วยนะครับทุกคน
มันคือไม่ได้แห้งแบบแห้งอีแก้วอีคำทุกคนแต่มันคือเป็นการแห้งที่แบบยังคงแบบดูแลเส้นผมของเราอยู่ด้วยนะครับและตัวนี้นะครับเขาก็มี Ionic Function ด้วยนะครับทุกคนที่จะช่วยในเรื่องของการลดไฟฟ้าสถิตที่จะเกิดขึ้นที่มันจะทำให้ผมของเราชี้ฟูนะทุกคนนึกถึงแบล็คพิงค์อะตัวนี้นะครับทุกคนเขาจะมีความแรงอยู่สองระดับก็คือระดับธรรมดาแล้วก็ระดับสูงเลยแล้วก็มีลมเย็นนะครับตัวแรกกึกแรกนะครับทุกคนเนี้ยมันจะเป็นลมเย็นแต่ค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็เป็นลมเย็นๆ ส่วนกึกที่สองนะครับจะเป็นลมร้อนนะครับทุกคนแต่ก็จะเป็นลมร้อนที่มีความเออไม่ได้แรงมากเหมาะกับการแบบเป่าผมแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนกึกที่สามของเขาทุกคนก็จะเป็นลมแรงสุดนะครับเป็นลมร้อนที่แรงสุดก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าแรงเลยทุกคนแล้วก็ปกติพอจะใช้เบอร์นี้เนาะแล้วพอรู้สึกว่ามันเป่าผมแห้งเร็วมากนะครับอันนี้นะครับพอใช้สีแดงเนาะแต่จริงๆเขาจะมีสีขาวแล้วก็เอ่อ royal blue เป็นสีแบบออกเหมือนน้ำเงินแบบเข้มๆนิดนึงเนาะแต่พอชอบสีแดงเพราะว่าจะถูกจะแพงน้องแดงไว้ก่อนนะทุกคนก็พูดถึงเจ้าตัวนี้มาเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเซ็ตผมกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพอจะเป่าผมให้ดูว่าผมมันแห้งเร็วมากจริงๆทุกคน
จากคลิปตอนแรกนะครับทุกคนผมพอมันใกล้จะแห้งแล้วก็เลยกลัวเพื่อนๆไม่เห็นความแตกต่างเนาะพอก็เลยทำผมให้หมาดทุกคนแล้วก็เป่าใหม่เลยนะแป๊บเดียวทุกคนเห็นไหมว่าผมพอก็จะแห้งแล้วใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับทุกคนถึงพอจะมีการตัดผมมานะแต่ว่ามันก็ยังผมยาวอยู่ทุกคนแล้วก็ใช้เวลาจากการ record ของพอแค่หนึ่งนาทีผมก็แห้งแล้วคือแบบ happy มากทุกคน
ก็ตอนนี้ผมพอก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วนะครับพอก็จะทำการเซ็ตผมต่อเลยซึ่งการเซ็ตผมของพอก็ง่ายมากนะครับทุกคนแค่เพื่อนๆใช้ตัวแว็กซ์หรือตัว pomade ที่เพื่อนๆมีนะครับมาลงที่มืออย่างนี้เลยด้วยความที่เราเป็นผมยาวทุกคนก่อนหน้านี้พอก็ใช้แค่สเปรย์ธรรมดาแต่พอผมมันเริ่มยาวมากขึ้นมันก็ต้องใช้ตัวแว็กซ์หรือ pomade เข้ามาช่วยด้วยนะเพื่อเป็นการจับเส้นผมนะครับทุกคนพอจะจับนี่ก่อน จะรวบผมเป็นอย่างนี้เลยทุกคน เพราะว่าพอเราผมยาวใช่ป่ะตรงนี้เรามันจะแบบชี้ๆที่หูนะครับพอจะเก็บตรงหูตรงนี้ก่อนทุกคนเก็บเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะครับพอก็จะจัดทรงได้เลยว่าเราชอบแบบว่าแสกประมาณไหนอะไรยังไงนะคะนี่ก็ขยับขยับเส้นผมอ่าจะได้เป็นประมาณนี้ใครอยากจะเพิ่มความเก๋ก็อาจจะมีแบบว่ามีปงมีปอยลงมานิดนึงก็ดึงผมออกมาก็จะได้ผมประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็เซตด้วยสเปรย์เลยนะคะ สเปรย์ก็ใช้สเปรย์อะไรก็ได้ที่เพื่อนใช้เลยนะครับก็วันนี้ก็จะไม่ได้ tie-in สเปรย์อะไรทั้งสิ้นเนาะ อ่าเห็นไหมว่าแค่เนี้ยพอก็เซ็ตผมเสร็จแล้วแล้วพอก็ใช้เจ้าไดร์ตัวของตัว LESASHA ตัวนี้นะคะมาล็อกอีกทีหนึ่ง แค่นี้ทุกคนพอก็เสร็จแล้วสำหรับการดูแลเส้นผมสำหรับผู้ชายในช่วงที่ผมเรายาวแบบนี้นะครับก็พยายามลองเซ็ตผมกันดูนะคนเพราะพอผมยาวขึ้นอ่ะมันก็จะเซ็ตยากมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ทำบ่อยๆแล้วทุกคนก็รับรองว่ามันไม่ยากนะครับก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้เนาะก็จะมีความเป็น feel แบบว่ามีเกาๆนิดนึงแล้วก็มีแบบมีปอยหวานนิดนึงนะถึงหน้าเราจะไม่ให้กับเกาหลีเลยแต่เรา พยายามนิดนึงนะครับก็สำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่ช่วงนี้เนาะช่วงโควิดแบบพอแล้วยังรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่อยากตัดผมหรือเป็นคนที่ชอบไว้ผมยาวแบบนี้นะครับก็ลองทำตามกันดูได้นะครับใครที่สนใจเจ้าตัวไดร์ของ LESASHA ตัวนี้นะครับเดี๋ยวพอจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ข้างล่างด้วยแล้วกันเนาะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับทุกคนก็ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้เนาะวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พอด้วยนะครับครั้งหน้าพอจะมาทำคลิปอะไรหรือจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย